ตอนนี้ในสภาเนี่ยมีอยู่
สินใจทางการเมือง
493 นะ
493
493 493 493 รัฐบาลตอนนี้
เสียง
318 ถ้ากรณีของภูมิใจไทย
318 โอ้เกินไปตั้งเยอะ หายไป
หายไปเนี่ยรัฐบาลจะเหลือ 249
249
249 ไม่ใช่ 248จะไม่ต้องคูณ
2
<laughs> ต้องแม่เลขนะ
249
49 ใช่
โอ้ยก็สุ่มเสี่ยงนะ
สุ่มเสี่ยง 249 สุ่มเสี่ยง
สุ่มเสี่ยงถ้า249เนี่ยตอนนี้การเมืองปัจจุบันเป็นการเมืองเรื่องตัวเลขครับ
ครับ
ตัวเลขที่สะท้อนกลับมาที่เสถียรภาพของรัฐบาล คุณทักษิณพูดหลายครั้งหลายครานะ
ถึงตอนนี้กึ่งหนึ่งก็246แต่เขาบอกให้จับตาแบบนี้จุดเปลี่ยนสำคัญว่าจะแตกหักไม่แตกหักอยู่ที่นี่กรณีของ 44 สสพรรคก้าวไกลที่ยื่นให้มีการแก้ 112
44 สสสัญญาณมาจากไหน
ครับ
ดูสัญญาณให้ชัดที่ปปชครับ
ครับ
ตอนนี้ปปชตั้งอนุกรรมการในการไต่สวนเรื่องนี้แล้ว ไต่สวนกันแล้วตามปกติเขาบอกว่านี่พลายกระซิบนะ
กี่เดือน กี่เดือน
พลายกระซิบไม่เกิน2 เดือน
ไม่เกิน2 เดือนเหรอก็อยู่ในช่วงแบบหลังซักฟอกพอดีนี่
ใช่
จังหวะดีมากเลยนะและใน 44 สสของก้าวไกลอ่ะ เหลือที่เป็นดำรงตำแหน่งสสปัจจุบันอยู่25 สส
25 คน
25 คน
ถ้า 25 คนหายไปก็จะทำให้เกินกึ่งหนึ่งคือ246มันลดลงอีก
กรณีแต่ว่ามันมีบัญชีรายชื่อบัญชีรายชื่อก็ไม่ขึ้นนะ
หาย
เพราะพรรคก้าวไกลถูกยุบแล้วไง
ถูก
พอพรรคก้าวไกลถูกยุบเนี่ยบัญชีรายชื่อรู้สึกจะ8ท่านมั้งที่อยู่ในนี้
ใช่
8 ท่านเนี่ยก็ดันใครขึ้นไม่ได้แล้วคือหายไปเลยนะ
หมด หายไปตามพรรค
แล้วก็ เขตอีก17เขตเนี่ยอันนี้ต้องลุ้นว่าเลือกตั้งใหม่กลับมาเนี่ยเป็นเท่าไหร่ค่อยว่ากัน
แล้วตัวนี้มันผูกพันกับอะไร
ครับ
มันผูกพันอยู่ที่ปปชและ ถนนทางด่วนครับ
ครับ
พี่วีดูนะ คุณประภาส ได้รับโปรดเกล้าปุ๊บอีก 5 วันต่อมามาโหวตกันเรื่องประธาน
คุณประภาส
โหวตประธานเสร็จปึ้งโหวตวันที่เท่าไหร่วันที่5วันที่ 6
ครับ ต้นกุมภาจำไม่ได้แล้ว
ต้นกุมภาปุ๊บ5 วันครับ5 วัน โปรดเกล้าแต่งตั้งคุณสุชาติ
อำนาจเต็ม
ตระกูลเกษมสุขขึ้นเป็นประธานปปชครับ ขณะเดียวกันคุณสุชาติเจอลู่วิ่งพิเศษ
<laughs>
วิ่งก่อนหน้านี้วิ่งเจอลุงป้อม วิ่งหลังจากนี้วิ่งไปเจอประธานวันนอร์ แล้วคุณไม่คิดดูว่าปปชมันถนนมันจะเป็นเอ็กเพรสไหม ผมว่าเป็นถนนวิ่งครับ
นี่ก็
เป็นถนนวิ่งที่จะทำงานให้25 คนเนี่ยเร็วขึ้น
เพราะต้องรอดูว่าผลสุดท้ายแล้วเนี่ยปปช.จะชี้ยังไง
ชี้ยังไง
ยังไม่รู้ออกไปแต่ถ้าสมมุติว่าให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ มันก็หายไปอีก 25พอหาย25ปั๊บสสในสภาก็เหลือ467
หายไป
468เนี่ย
467
467 468เนี่ย
ครับ
มันกึ่งหนึ่งมันก็2 3 4 2 3 4 2 3 4 2 3 5เนี่ยแสดงว่าก็ถ้าภูมิใจไทยออกไปก็ยังเกินอยู่
2 3 5 2 3 4โอ้ สบายสบายนั่นกำลังบอกว่า
ครับ
เวลาแตกหักสำหรับรัฐบาลรวมหลายพรรคที่มีเพื่อไทยเป็นแกนนำนั้น ได้เวลาที่จะปลดแอก ได้เวลาที่จะ
แตกหักเหรอ
แตกหักและได้เวลาที่บอกว่าถ้าเปรี้ยวมากก็อย่าอยู่กันเลย
หรือไม่หรือยัง ที่ผ่านมาต้องบอกว่าเพื่อไทยกับภูมิใจไทยเนี่ยเขาใช้โมเดลตบจูบแต่หลังจากนี้เหตุการณ์สำคัญสำคัญจนถึงขั้นคุณอนุทินต้องบอกว่าหน้าตัวเมียเนี่ย จากตบจูบจะเป็นแตกหักหรือไม่หัวใจสำคัญมีหลายปัจจัยหนึ่งในปัจจัยนั้นคือการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
อยู่ได้ยังไงไม่รู้แหละเรื่องนี้รัฐบาลเนี่ยแหละ รัฐบาลตอนนี้ มันสัญญาณมันแผ่งๆอ่ะ
อยู่กันต่อหรือพอแล้ว
นี่คุณกำลังถามใคร
เนี่ยโดยเฉพาะกับภูมิใจไทยเนี่ยโอ้ยิ่งล่าสุดเนี่ยพี่โอนะ กรณีของอะไรสปก.อะไรที่ปากช่องเขาใหญ่นี่นะเลนโชเลยนะ
แลนโช
ชานวีอ่ะ โอ้นี่คุณ
ใครเป็นคนปล่อยข่าวเนี่ยเขา
หนูไม่ใช่ปล่อยไอ้อะไรของเกษตรไอ้ธนดลอะไรรณดลเหรอ
นี่ อ๋อผู้ช่วย
ชื่ออะไรนะ
ที่ปรึกษานะ
ของเกษตร
อ๋อที่ดูแลเรื่องป่าบุกรุกเนี่ย จริงๆที่แลนโชชาญวีนะลุงจิ้นซื้อมานานแล้วนะลุงจิ้นกับคุณหนูซื้อมานานแล้วนะครอบครองมาหลายปีละ
คือทางกระทรวงเกษตรเขาก็ยอมรับ
ว่า
ว่าไอเนี้ยมีหลักฐานเพียงแต่ว่าหลักฐานนั้นก่อนจะเป็นหลักมีที่มามีเอกสารสิทธิ์มายังไงเพราะตรงนั้นก็บอกว่า เขตสปกถึง 40,000 ไร่อ่ะ 40,000 ไร่ติดมากว้างมากแถว
คุณเคยไปยังเนี่ย
เลโชไม่เคยไปแต่แถวนั้นแต่แถวนั้นผมเคยไปแล้วใกล้ๆโบนันซ่าแถวเนี้ยใกล้ๆกันอ่ะ
โอ้
ไอ้นั่นแหละคืออยู่ในเป็น 40,000 ไร่แล้วก็ใน 40,000 ไร่นั้นติดของไอ้ครอบครัวของต้องบอกเป็นที่ครอบครัวของคุณอนุทินนะ
ของคุณอนุทิน
ไม่ใช่ของส่วนตัวนะแต่ว่าการทำแบบนี้ คือการพุ่งตรงไปตรงนั้นเลยนะ ไปฟังเสียงนี้ก่อนไหมทำไมคุณอนุทิน
เอา ฟังก่อน
และจะนำไปสู่เนี่ยว่านี่โอ้นี่ทำไมเล่นกันหนักมากจนคุณอนุทินถึงประกาศบอกว่า หน้าตัวเมีย
ก็เท่าที่ผมทราบมา การ ได้มาของที่ดินสนามกอล์ฟแปลงนี้ก็ได้มาโดยสุจริตเป็นโฉนดทุกใบมีเอกสารสิทธิ์ที่ถูกต้องตามกฎหมายไม่ใช่ว่าไปได้มาก่อนแล้วมาออกโฉนด ได้มาเป็น10 ปีแล้ว ก็ไปว่ากันไปตรวจสอบ อันนี้มันก็ธรรมดาถือมาเป็น10 ปีแล้วไม่เห็นมีใคร มีปัญหาหรือมีคำถามเนี่ยแต่พอมีมาอยู่ตรงนี้มามีประเด็นมีอะไรก็ เอาเรื่องนี้โผล่ขึ้นมาก็ผมว่าหน้าตัวเมียนะ คือ ก็ตรวจสอบแต่ก็พร้อมให้ตรวจสอบไม่มีปัญหาอะไรคือเล่นนอกเกมนะครับ
นี่พี่วีที่ดินบริเวณที่เขาใหญ่
ครับ
แลนเชี่ยวชาญวี มา พร้อมๆกับปัญหาของรัฐบาลเลยนะลำพังดอกแรกที่ดินเขากระโดง
ครับ
ดอกที่สองที่ดินอานพาย ดอกที่สามที่ดินแลนโชชาญวีทำไมมันเข้ามาประเดประดังกันเนี่ย
ที่เขาที่ดินหมดนะแต่
ประเดประดังอยู่ในห้วงอะไร
ครับ
ห้วงที่สัญญาณเสถียรภาพของรัฐบาลว่าด้วยเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญมันแตกออกมาดังโพละพอดีเลย
อันนี้คือปลายเหตุตอนถึงตอนนี้นะ เรื่องแก้รัฐธรรมนูญกับเรื่องของไอ้ที่เนี่ยสปก.แถวไอ้ปากช่องเนี่ย
ใช่
เขาใหญ่เนี่ยแต่เขาบอกว่าความขัดแย้ง ภายในรัฐบาลโดยเฉพาะเพื่อไทยกับภูมิใจไทยเนี่ยคนในระดับบิ๊กของเพื่อไทยเนี่ย พูดไว้นะบอกว่า ความอดทนเนี่ย มีขีดจำกัดนะ <laughs> เนี่ย
นี่
ความอดทนเนี่ย มีขีดจำกัด
<laughs> คุณ
ซึ่งไม่รู้จะระเบิดจะแตกเมื่อไหร่เขาบอกความอดทนมีขีดนี่ผมได้ยินกับหูเลย
นี่ คุณได้ยินกับหูข้างไหน
กับ หูข้างซ้าย <laughs> เพราะนั่งคนละฝั่ง
ผมเนี่ยหูข้างขวา
<laughs> ความอดทนมีขีดจำกัด ความหมายนี้บอกอะไร
บอกสัญญาณว่าเรื่องหนึ่งว่าอย่าเปรี้ยวมาก
ว่า
เปรี้ยวมากเล่ห์เหลี่ยมมาก
ครับ
พูดคุยกันไม่รู้เรื่องผมอดทนจำกัดนะ แต่ตอนนี้ถามว่าจะเป็นยังไงประคองกันไปก่อน
ซึ่งถ้าดูจากคุณอนุทินล่าสุดเนี่ยคุณอนุทินเองคงพูดเหมือนกันนะผมก็คิดว่าอดทนมีขีดจำกัดเหมือนกัน <laughs> เล่นถึงขั้นไปกล่องดวงใจเนี่ย
ผม เอางี้ แตกไม่แตกระหว่างแดงกับน้ำเงินเนี่ย จะไปอยู่ในรอยต่อเรื่องปรับครม.และยึดเก้าอี้รัฐมนตรี